สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพรรณภามาที่สวนนะคะ วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดเราเข้าสวนนะคะ มาทำงานที่สวน มาทำอะไรบ้างนะคะ ก็มาปลูกไม้ล้างตู้เติมน้ำนะคะทำสวนบอนก็มาทำสวนผักด้วยนะคะ อาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่มีผักเนาะ <laughs> ยังไม่มีผักให้ชม ยังไม่มีผักให้กินอะตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากปีใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาดูเราปลูกไม้นะคะ อ้าวเฮียปลูกให้อะไรนะ อันนี้เป็นถุงทอง ถุงทองนะคะ น้องชื่อว่าถุงทองนะคะ ปลูกไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องปักป้ายที่ได้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งปลูกแล้วไปแช่น้ำอันนี้เป็นเกสรภูมิลินนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสเลิกงามยามดีนะคะ เรามาวันหยุดก็เลยมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ขอพรเจ้าที่เจ้าทางเนาะขอให้ที่ลูกหลานนะคะ มาทำมาหากินที่แปลงนี้นะคะ ก็ขอให้ปังๆทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ เราก็มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยค่ะ มาสวนค่ะ ก็ต้องมาหุงข้าวหุงน้ำกินอยู่สวนน้ำค่ะก่อไฟนึ่งข้าว อีสานเนาะเฮ็ดจั่งใดก็มานึ่งข้าวคือเก่าล่ะค่ะ อยู่ไสก็หากินคือเก่า ดังไฟติดอยู่เด้ค่ะก็แสดงว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้อยู่ค่ะ นึ่งข้าวแล้วนะคะ เราก็จะมีนึ่งผักค่ะ นึ่งปลานะคะเนี่ยใส่ผักเน้นผักเยอะๆค่ะ แล้วก็มีของหวานก็จะเป็นข้าวหลาม วันนี้มีกระบอกไม้ไผ่น้อยนะคะ เหลืออยู่4อัน เท่านี้นี่ เดี๋ยวเผาข้าวหลามกินค่ะวันนี้ เราจะมาตำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ด ใส่กระเทียม จี๊ดจ๊าดพริกซื้อมา10 บาทค่ะ ตำน้ำจิ้มปลาค่ะ โอ้ อูมามิเยอะๆ <laughs> จะได้แซ่บนัวนะคะ มะนาวแป้นของเราเองนะคะ โอ้โห น้ำเยอะมาก เห็นไหมคะ แป้นพวง เปลือกบางนะคะ เนี่ย เปลือกบาง อันนี้ปลูกที่สวนนี่แหละ ก็เริ่มได้กินแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีผลผลิตเยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็หอมด้วย จักแซ่บบ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บ ขอให้เปรี้ยว อันซื้อสั่งพริกขี้หนูมาก็บ่ได้ดอก พ่อค้าแม่ค้าลืมเอาให้มา เอ้ย เลยบ่หอมเลย ถ้าใส่พริกขี้หนูเข้าไปก็จะหอมค่ะ เดี๋ยวสิได้ตำบักหุ่งอยู่ค่ะ เผ็ดจวดจ้าดอย่างคักค่ะ เนี่ย เผ็ดจวด น้ำพริกแจ่วเผ็ดๆ ค่ะ เดี๋ยวสิตำเครื่องตำบักหุ่งแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวก็สุกแล้ว ตำส้มบักหุ่งค่ะที่นี่ พริกจักเม็ดเนี่ย 7-8 เม็ด ตำพริกก่อนอันดับแรกค่ะ อยู่ป่าอยู่สวนเด้อค่ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่ล่ะ น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ พุ้นละ ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น อูอามินะคะ อูมามิ อ่ะ โอเคค่ะ น้ำปลาอยู่ค่ะ อาจจะเป็นแบบ อ้าว ส้ม เอ๊ะ มีบักกอกอยู่เด้ อัน หยิบบักกอกให้แน่ค่ะ ใส่บักกอก บักกอก เบิ่งบักกอกพรรณภาค่ะ บักกอกหลายหลายเด้อ อันแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ย้านมันอยู่บ่โดนก็แช่ช่องฟรีซไว้ นี่ค่ะ ก็เอามาบีบใส่บักพริกผงก็แซ่บแซ่บค่ะ ผู้ชมก็จิว่า เอ๊ะ ทั้งเว้าลาวเว้าไทยเนาะ ก็ปนๆ กันไปเด้อล่ะค่ะ ลาวแหน่ไทยแหน่ คันเว้าแต่ลาวหลาย จ๋าลูกจ๋า คันเว้าแต่ลาวหลาย คนไทยก็สิฟังบ่ออกเนาะค่ะ ก็เว้าเพื่อให้คนไทยฟังนำแหน่ ซิมหลายเที่ยแล้วเด้นี่ <laughs> บัดนี้ก็ ว้าว ใส่ไปเด้อค่ะ ขออนุญาตหยุมมือเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ กินมือคือเก่าค่ะ มา แบบบ้านนอก บ้านนอกเด้อค่ะ โอ้ น้ำบ่ค่อยมีปานใด เป็นคนแห้งแล้งน้ำใจ โอ้ย กระเด็นกระดอน หอมตำบักหุ่งว่าซั่น โอ้ย นี่ เสร็จแล้ว หลายหลาย ก็เลยใส่หลายค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ เดี๋ยวขออัน ใส่ดับเปรี้ยวแหน่ โอ้ย ดำปี้ปี้เนาะ ตายแล้ว เอ้ย เบิ่ง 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 เขาปิ้งปลา อุ่นปิ้งปลาเนาะค่ะ ดำปี้ปี้เลย กินได้คือเก่าค่ะ มา เอาจานมาให้แหน่ นู่นน่ะ อยู่นู่นน่ะ เอามาใส่ตำบักหุ่ง นึ่งปลาบ่ได้เอาถาดมากะใส่อันนี้โลดเด้อ นึ่งปลาใส่อัน คาซึ้งกินโลด นึ่งปลาก็ได้ ใส่ตำบักหุ่ง จ้า พุ้นน่ะ มันก็สิแห้งๆ จักหน่อย บ่เป็นหยังดอกค่ะ ก็ได้ข้าวเหนียวใหม่มาค่ะ เป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ มาจากบุรีรัมย์ ข้าวเหนียวใหม่ เอ้า คือแมงวันเริ่มมาแล้วเหรอ
ของหวานมาจ้ะ
ของหวาน อ่ะ เอามา มากินข้าวเด้อค่ะ ค่ะ กินข้าว งานบ่เท่าใดดอกค่ะ งานไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากินข้าวเที่ยงแล้ว อ่ะ มีนึ่งปลา ผักนึ่งค่ะ นี่ ตำบักหุ่ง แจ่ว อันนี้แจ่วที่ตำ อันนี้น้ำพริกหมู มีปลาย่างไม่ไหม้ค่ะ แล้วก็นี่ นี่แหละกับข้าวเฮา กินปลาแดก กินปลาแดกก็เลยมาแต่ อ่ะ
หอมห่วย
ย่างแซ่บ
มันอะไรบ่
น้องใบบอนไม่สบาย มากินข้าวพุ้นน่ะ ข้าวเหนียวใหม่มันจะหอมหอม
เอาไหนดูสิ อันนี้ขี้เป้า โอ้ย ขี้เป้าทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ ขี้เป้า โอ้ย
อากาศมันอันนี้มันก็เลย
ไปอยู่นำประเวศ ไข่ทุกวัน
เอาไหม
ไหนเห็ดล่ะ
ใช่เลย
เห็ดจ้ำแจ่ว
เอาส้มตำไหม
กินส้มตำนะคะ
เออ
ยก เอามานั่น
เอาตำบักหุ่งมาทั้งที่
ส่วนกันอยู่ เพิ่นกินตำบักหุ่ง เพิ่นกินปลา เบิ่งอยู่ดีวะ
นับไปพุ่นอีก
นี่ โอ้ เนาะ
หนู หนูอ่ะ
อร่อยมาก งานน่ะบ่ได้เท่าใดดอกค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดงานเลย กินข้าวแล้ว
อากาศมันเปลี่ยนเนาะ
บ่ มันถืกพัดลม
อยู่บ้านก็เปิดพัดลมคือกัน
แม่นบ่ เขามีเปิดพัดลมให้
อันนี้ก็เฮ็ดมาผัดหน่อไม้ค่ะ
โอ้ย ข้าวเหนียวไม่เนี่ย
ไม่ได้กินดอก
บ่ดอก
ข้าวเหนียวให้เราแน่ ยกกระติบไปฝั่งนู่นก็ได้ บ่กินแล้ว
ข้าวเจ้ากัน
เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ ผัดหน่อไม้ว่าแซ่บบ่ หน่อไม้
หน่อไม้บ่แซ่บ
มันหน่อไม้บ่แซ่บ
ผัด อร่อย อร่อย บักบอย
หน่อไม้บ่แซ่บ หน่อไม้ส้มบ่แซ่บ
มันว่า กูสิผัดหน่อไม้ส้ม เพราะว่า
กินเสร็จแล้วอิ่มแล้วนะคะ ก็ต้องทำงาน ก็อัพกระถางไป อันนี้ก็อัพเป็นไซส์ 6 นิ้วไว้นะคะ อัพเป็นไซส์ 6 นิ้วไว้ ได้ไม่กี่ถาดหรอกค่ะ ได้สี่ห้าถาด อันนี้จะเป็นอะไรนะ สีฤกษ์งามนะคะ เดี๋ยวไว้รอโตให้มีสีแดงแล้วค่อยเอาไปแบ่ง ก็อัพไว้ ก็พยายามเคลียร์เคลียร์อัพไม้ให้ต้นโตๆนะคะ แล้วค่อยแบ่ง มาอัปเดตต้นแม่พันธุ์กันหน่อย อันนี้ไม้พรรณภานะคะ ที่ผ่าแผงมาจากมณีมรกตเนาะ จะเป็นเหลืองเขียวประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสีน้อง drop ลงไปเลย อันนี้คือเราทำผ่าไปรอบนึงแล้วนะคะ ก็เนี่ย อันนี้เป็นต้นแม่ที่รอบที่สอง เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าจะสวยไหม อันนี้สวยมาก ต้นนี้สวยมากค่ะ ของขวัญ
ค่ะ ขออวดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นทศกัณฐ์ลงสวนนะคะ ของเป็นต้นแม่ของที่สวนพรรณภาเอง สวยไหมคะเนี่ย เขาคงความเป็นทศกัณฐ์อยู่ แล้วก็เนี่ยป้ายมาสวยมากนะคะ ฮาร์ปเลย อันนี้คือฮาร์ปสองใบเลยค่ะ เป็นต้นแม่ที่สวนนะคะ มีหน่อและเนี่ย เดี๋ยวทำการแยกหน่อแล้วก็ผ่านะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบเนาะเขาเป็นไม้ก้านยาวนะคะ ไม้ก้านยาวนะ ทศกัณฐ์นะคะ แต่ว่าก็สวยอยู่นะเนี่ย สวยว้าวอยู่ค่ะอ่ะ ดูต้นนี้ของพรรณภาสิ ไม้พรรณภา สีเขาจะ drop ไปเนี่ยค่ะมณีมรกตผ่าแผง ได้มาสีออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบ เดี๋ยวรอชมค่ะ รอชมว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ รอรอบใหม่ที่จะผ่า อันนี้ก็จะเป็นสิริมงคลดีนะคะสิริมงคลดีต้นแม่ แล้วก็เป็นไม้ชุดนี้คือแม่หมดเลย มิโดรินะคะ มิโดริมีดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วเนี่ยทุกต้นเลยประมาณ 4-5 ต้นค่ะ เดี๋ยวก็จะทำการผ่าแล้วค่ะ ชุดนี้อ่ะเดี๋ยวจะผ่าแล้ว อาจจะผ่าแล้วไปโดนหน้าแบบหน้าร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> เนี่ยค่ะ ออกดอกหมดเลย แต่น้องก็สวยอยู่นะคะมิโดริเป็นไม้ทรงก้านยาวค่ะ เนี่ย มีดอกทุกต้นเลย เดี๋ยวจะทำการผ่าพร้อมกันหมดเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า หรือว่าจะเก็บไว้เผื่อพลาดบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเนี่ยค่ะ ไม้ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะกล้องไม่โฟกัสอีกอ่ะเนี่ยค่ะ คือเขาเปื่อยมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นน้ำตาลน้ำตาลไหมนะคะ ดึงออกเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านดึงออกเลย ให้เหลือเฉพาะก้านใบที่สวยๆของเขานะคะ เผื่อว่าจะได้ไม่ต้องมาติดเชื้อรากันลามไปต้นอื่นนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เอ้ย ช่วงหน้าหนาวขอโทษทีค่ะ ก็จะอากาศก็จะแห้งๆนิดนึง ลมแล้วก็จะมีลมมีทำให้อากาศแห้งค่ะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะ
คนปลูกของเราค่ะ คนปลูก ปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็เอามารดน้ำนะคะ รดน้ำแช่ไว้ค่ะ แต่ว่าคนเผาข้าวหลามก็เผาไม่สุกสักทีค่ะ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ มาค่ะพี่น้อง มาพักเบรกกินข้าวหลามค่ะ เพิ่นปอกให้แล้ว สุกอยู่เด้อค่ะ ข้าวเหนียวใหม่บุรีรัมย์ นี่ แซ่บอยู่ค่ะ อ่ะ หวานเจี๊ยบค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะ แต่ว่าคนผ่าเขาก็บ่ทันได้กินดอกว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอ้า น้องใบบอน ค่ะ น้องใบบอนก็มานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ